ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจ กดคอมเมนต์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดและเจ้าของช่องด้วยนะครับ
แก่นแท้ของคำสอนของพระพุทธเจ้า มุ่งเน้นไปที่เรื่องการดับทุกข์และการพ้นจากกิเลส เพื่อให้เข้าถึงความสุขที่แท้จริง หรือพระนิพพานค่ะ หลักธรรมสำคัญที่เป็นแกนกลางและครอบคลุมคำสอนทั้งหมด ได้แก่ หนึ่ง อริยสัจสี่ ความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ทุกข์ ความจริงว่าชีวิตคือความทุกข์ เช่นความเกิดแก่เจ็บตาย ความพลัดพราก ความไม่สมหวัง สมุทัย เหตุแห่งทุกข์ คือตัณหา ความอยาก นิโรธ ความดับทุกข์ การดับตัณหา มรรค หนทางสู่ความดับทุกข์ คือ มรรคมีองค์แปด การดำเนินชีวิตสายกลาง สอง โอวาทปาติโมกข์ หลักการสำคัญ ถือเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาโดยย่อ คือ การไม่ทำความชั่วทั้งปวง สัพพปา ปัสสะการนัง การบำเพ็ญแต่ความดี กุศลสูปสัมปทา การทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส สจิตตปริโยทปนัง สาม ไตรลักษณ์ ลักษณะสามัญ การมองเห็นความจริงของสิ่งทั้งหลายตามธรรมชาติว่า อนิจจัง ไม่เที่ยงไม่คงที่มีการเปลี่ยนแปลง ทุกขัง เป็นทุกข์ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ อนัตตา ไม่มีตัวตนที่แท้จริง ไม่สามารถบังคับบัญชาให้เป็นไปตามต้องการได้ กล่าวโดยสรุป พระพุทธเจ้าสอนให้เราเข้าใจความจริงของชีวิต ไตรลักษณ์ ทุกข์ ค้นหาสาเหตุของปัญหา สมุทัย และฝึกฝนพัฒนาตนเอง ศีลสมาธิปัญญา หรือมรรคมีองค์แปด เพื่อกำจัดต้นตอของความทุกข์ ตัณหา และเข้าถึงความสงบเย็นสูงสุด นิโรธ นิพพานค่ะ การเผยแผ่ธรรมะของพระพุทธเจ้าในสมัยก่อนนั้น มีความยากลำบากอย่างยิ่งเมื่อเทียบกับปัจจุบัน แต่ก็เป็นไปด้วยความอุตสาหะวิริยะ และเมตตาของพระพุทธองค์และคณะสงฆ์ ความลำบากหลักๆ ได้แก่ หนึ่ง การเดินทางด้วยเท้า พระพุทธเจ้าทรงปฏิบัติพุทธกิจตลอด สี่สิบห้า พรรษา ยกเว้นช่วงจำพรรษาในฤดูฝน โดยการเดินเท้าไปตามแคว้นต่างๆ ในชมพูทวีป อินเดียและเนปาลในปัจจุบัน เพื่อโปรดเวไนยสัตว์ เส้นทางในสมัยนั้นเต็มไปด้วยอุปสรรคทางธรรมชาติ ทั้งป่าเขาแม่น้ำความร้อนฝน สัตว์ร้ายและโจรภัยไม่มีถนนที่สะดวกสบายเหมือนในปัจจุบัน การเดินทางระยะทางไกลและต่อเนื่องนี้ต้องอาศัยความอดทนทางร่างกายอย่างมาก สอง การบิณฑบาตเพื่อยังชีพ การดำรงชีวิตของพระสงฆ์ขึ้นอยู่กับการบิณฑบาตจากชาวบ้าน ซึ่งหมายถึงต้องเดินเท้าเข้าสู่ชุมชน และต้องพึ่งพาศรัทธาของประชาชนในแต่ละพื้นที่ หากเกิดภาวะแห้งแล้ง หรือข้าวยากหมากแพง เช่น ในช่วงที่ทรงจำพรรษาที่เวรัญชา ก็ต้องเผชิญกับความอดอยากรุนแรงได้ สาม การเผชิญกับทิฏฐิและลัทธิต่างๆ ในสมัยนั้นมีลัทธิศาสนาและเจ้าลัทธิต่างๆ มากมาย พระพุทธเจ้าต้องทรงใช้พุทธวิธีในการสอนที่เหมาะสมกับผู้ฟังแต่ละกลุ่ม ตั้งแต่การใช้คำถามการสนทนา สากัจฉา หรือการบรรยายเพื่อหักล้างความเห็นผิดมิจฉาทิฏฐิ และทำให้คนหันมาศรัทธาในหลักธรรมที่เป็นเหตุเป็นผล บางครั้งก็มีการต่อต้านหรือถูกกลั่นแกล้งจากเจ้าลัทธิอื่นที่เสียประโยชน์ จากการเผยแผ่ศาสนา อย่างไรก็ตามด้วยความเมตตาและพระปัญญาอันยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงมีพุทธกิจในแต่ละวันอย่างต่อเนื่อง เช่น ตอนเช้า เสด็จออกบิณฑบาตตอนเย็น แสดงธรรมโปรดมหาชนตอนหัวค่ำ ให้โอวาทแก่ภิกษุ และตอนใกล้รุ่ง ทรงตรวจดูสัตว์โลกที่สามารถบรรลุธรรมได้ แล้วเสด็จไปโปรดถึงที่ แม้ว่าหนทางจะลำบากเพียงใดก็ตาม ดังที่ปรากฏในพระประวัติ คำสอนของพระพุทธเจ้ามีความเป็นสากล และเป็นเหตุเป็นผล จึงสามารถเข้าถึงและดึงดูดผู้คนจากทุกชนชั้นวรรณะและทุกสาขาอาชีพในสังคมอินเดียโบราณได้ แต่หากพิจารณาจากกลุ่มที่เข้าถึงและให้การอุปถัมภ์มากที่สุด สามารถแบ่งเป็นประเภทได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ชนชั้นปกครอง และผู้มีอำนาจ กษัตริย์และวรรณกษัตริย์ กลุ่มนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในการทำให้พระพุทธศาสนามั่นคงและแผ่ขยาย เพราะได้รับความศรัทธาและการอุปถัมภ์จากผู้มีอำนาจ พระราชาและเจ้าชาย เช่น พระเจ้าพิมพิสารแห่งแคว้นมคธ ทรงถวายวัดเวฬุวัน พระเจ้าปเสนทิโกศลแห่งแคว้นโกศล เป็นผู้ที่ศรัทธาและให้การอุปถัมภ์พระพุทธเจ้าอย่างต่อเนื่อง เจ้าชายและผู้มีตระกูลสูง พระสาวกลุ่มแรกๆ และพระอสีติมหาสาวกจำนวนมาก มาจากตระกูลสูง หรือวรรณกษัตริย์ พราหมณ์ เช่น พระสารีบุตร พระโมคคัลลานะ พระอานนท์เป็นต้น สองชนชั้นพ่อค้า และเศรษฐี วรรณแพทย์ กลุ่มนี้เป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนด้านปัจจัยสี่และเป็นกำลังสำคัญในการสร้างศาสนสถาน วัด เศรษฐีและคหบดี เช่น อนาถบิณฑิกเศรษฐี สุทัตตะ ผู้ถวายวัดเชตวันมหาวิหาร ซึ่งเป็นวัดที่พระพุทธเจ้าประทับจำพรรษานานที่สุด หรือนางวิสาขา ผู้ถวายวัดบุพาราม เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของชนชั้นพ่อค้า ที่มีศรัทธาอย่างแรงกล้า และถวายทานมากที่สุด สามม ชนชั้นผู้แสวงหาสัจธรรม นักบวชและพราหมณ์ กลุ่มนี้คือผู้ที่ได้รับการยกย่องว่ามีปัญญาและแสวงหาความจริงอยู่แล้ว เมื่อได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าที่เน้นเหตุผลและสามารถพิสูจน์ได้ จึงหันมาบรรพชาเป็นสาวกเป็นจำนวนมาก นักบวชในลัทธิเดิม เช่น ปัญจวัคคีย์หรือพระอุรุเวลกัสสปะ ผู้เป็นหัวหน้านักบวชชฎิล บูชาไฟ ที่มีบริวารถึง ห้าร้อย คนการที่คนเหล่านี้หันมาบวชทำให้เกิดความน่าเชื่อถือในวงกว้าง สี่ ชนชั้นทั่วไป สามัญชน คำสอนของพระพุทธเจ้าไม่แบ่งแยกวรรณะทำให้คนธรรมดาที่ไม่เคยมีโอกาสเข้าถึงคำสอนชั้นสูงมาก่อน ได้หันมารับนับถือศาสนาพุทธ และสามารถบรรลุธรรมได้จริง คนยากจนและอาชีพต่างๆ เช่นพระอุปาลี ซึ่งมีพื้นเพเป็นช่างตัดผม วรรณศูทร แต่ได้รับความเคารพจากพระสงฆ์อื่น เพราะเป็นผู้ทรงวินัยเป็นเลิศ หรือโจรองคุลิมานที่กลับใจมาบวชและบรรลุเป็นพระอรหันต์ สรุป แม้ว่าการเข้าถึงในยุคแรกจะมาจากกษัตริย์และเศรษฐีเป็นหลัก เพราะเป็นผู้มีกำลังอุปถัมภ์ แต่คำสอนของพระพุทธเจ้าที่เน้น การปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ และไม่ยึดติดกับชนชั้นวรรณะทำให้ศาสนาพุทธได้รับความนิยมและศรัทธาอย่างแท้จริง จากคนทุกระดับในสังคมที่แสวงหาความสงบและทางพ้นทุกข์